아침이 오는
ค่ะ และนี่ก็เป็นอีกวันหนึงนะคะ ที่พูนกับพี่มีนมาซ้อมดรัมเมเยอร์รุ่น หกสิบแปด ค่ะ
แต่เอ๊ะวันนี้คุณลืมอะไรไปหรือเปล่าคะ
ลืมอะไรเหรอคะพี่มีน
พี่มีน ก็ลืมเติมพลังเหมือนทุกเช้าที่คุณมาซ้อมไงคะ
อ๋อถ้าเป็นเรื่องนั้นนะพูนไม่เคยลืมค่ะ แต่เดี๋ยวก่อน แต่ส่วนวันนี้
อืม
อันนี้คุณเตรียมไว้ให้พี่มีนค่ะ
โอ้รู้ใจจริงๆเลยค่ะ ขอบคุณนะ
อย่าลืมเปิดทานเลยนะคะ
ค่ะแน่นอนค่ะ
내가
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ว่าน้องๆทุกกิจกรรมรุ่นที่ หกสิบแปด จะมีเคล็ดลับในการล็อกหุ่น แล้วก็บำรุงสายตาเหมือนกับพูนเลยค่ะ
따스하게 어깨 감싸며 나나나나나나 너를 사랑해. 영원히 우리에게 서글픈 이별은 없어. 때로는 슬픔에 눈물도 흘리지만 언제나 너와 함께 새하얀 꿈을 꾸
ก็มี Veta นี่แหละค่ะ
면 서
ที่ทำให้หุ่นพวกเราเป๊ะขนาดนี้
하 늘 이 우리를 단련해 뜰 때까지 나나나나나나나 너를 사.